สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพูดในเรื่อง Hot Issue Hot Issue คือประเด็นร้อนอ่าประเด็นร้อน ประเด็นที่มีการแชร์กันในใน YouTube อ่าใน Facebook หรือว่าในข่าวกำลังเป็นประเด็นปัจจุบันนี้นะครับ แต่ว่าก่อนอื่นก็ต้องบอกไปก่อนนะครับว่าที่พูดนี้ก็เป็นพูดในเรื่องของความเห็นความเห็นที่เกี่ยวข้อง ในฐานะที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับศาสนา ศาสนาหลักธรรมคำสอน แล้วก็ชี้แนะสังคมบ้างนะครับ ทีนี้ก็จะ บอกไปก่อนว่าบางครั้งคนเราเนี่ย มีพระแขวนพระ เช่าซื้อพระบูชาพระ นับถือพระ มันมีหลายเหตุผลนะครับมันมีหลายเหตุผลยิ่งโลกปัจจุบันเนี่ย ทำให้คนนั้นน่ะ บางครั้งเทคโนโลยีโลกาภิวัตน์ ยุค globalization มันผ่านไปเร็วมาก มันสื่อสารกันเร็วมาก สามารถที่จะคุยโทรศัพท์เห็นหน้าเห็นตา เห็นกิริยาท่าทาง น้ำเสียงสีหน้าแววตาสภาพแวดล้อม รายงานข่าวได้ ทันทีทันใดเลย นั่นก็คือยุคโลกาภิวัตน์ยุคเทคโนโลยี แต่อย่างไรก็ตามครับเทคโนโลยีก็ก้าวไปของมัน แต่ในเรื่องของความเชื่อเรื่องของศรัทธาเรื่องของศาสนาเนี่ย ในโดยเฉพาะในสังคมประเทศไทยบ้านเราเนี่ย ศรัทธามีหลายรูปแบบ บางคนศรัทธาก็คือการเคารพนบน้อม ต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ บางคนศรัทธาเพราะว่ามีคนเล่าลือเสียงเล่าอ้าง เป็นพระเกจิชื่อเสียงโด่งดัง หรือว่าเป็นพระที่ได้รับการยอมรับ มีคนเล่ามาข่าวลือมาเยอะ สามก็คือพระที่ได้รับการปั่นกระแส หรือว่าพระที่เป็นเชิงพุทธพาณิชย์ก็คือเรื่องของเครื่องรางของขลังเรื่องอภินิหาร เรื่องของสิ่งเร้นลับต่างๆเหล่านี้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ในทางพระพุทธศาสนาของเรานั้นนะ คือสอนให้ใช้ปัญญา สอนให้ใช้ปัญญาคือสอนให้คนรู้จักการใช้สติใช้ปัญญาในการแยกแยะในการวิเคราะห์ ในการที่จะ กระทำอะไรบางอย่าง แต่ไม่ใช่เพราะว่า เชื่อเห็นได้ยิน ได้ฟัง เชื่อเลย ซึ่งหลักกาลามสูตรในทางพระพุทธศาสนาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ตรัสสอนไว้อยู่แล้วว่า จะเชื่ออะไรอ่ะ ให้มีเหตุมีผล จะเชื่ออะไรก็ต้องดูให้แน่ชัด วิเคราะห์สังเคราะห์แยกแยะ จะเชื่ออะไรก็ให้ดูให้ลึกซึ้ง ให้เห็นเป็นประจักษ์ ถึงแม้ตัวเองจะเห็นประจักษ์บางครั้งก็ต้องหาคนมาเป็นพยานด้วยนะฮะในขณะสมัยพุทธกาลท่านก็ยังแม้แต่สมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้าท่านเห็นเปรต ท่านก็ยังให้พระ มาเป็นพยานให้เป็นพระเป็นคนพูดเองว่าเออมันมีจริงๆอย่างเงี้ยคือพระองค์ไม่ได้พูดเองนะ หลักกาลามสูตรหรือว่าอย่าไปเชื่อเพราะว่าคนนี้เป็นคนที่น่าเชื่อถือเป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดัง หรือว่าพระองค์นี้ ดัง อาจจะดังด้วยการโปรโมทการโฆษณาการอะไรต่างหรือว่าดังเพราะท่าน ดังของท่านเองหรือว่าดีเพราะเป็นเพชรของท่านเองอย่างนี้เป็นต้น หรือว่า เป็นครูบาอาจารย์เราก็เลยนับถือศรัทธาแบบไม่หลับหูหลับตาเลยไม่ลืมหูลืมตาเลยเออท่านจะพูดอะไรเราก็เชื่อไปหมดฟังไปหมดคือหลายหลายอย่าง เหล่านี้ในหลักกาลามสูตร ให้ใช้สติปัญญาให้มากๆยิ่งเฉพาะสังคมพุทธเรานะครับ ไม่ได้สังคมผีไม่ได้สังคมเร้นลับไม่สังไม่ใช่สังคมอภินิหารแต่ให้ใช้หลัก ศีลสมาธิสุดท้ายคือปัญญาอ่าให้ใช้ปัญญา ทีนี้กลับมาที่เรื่องอภินิหารเรื่องของเครื่องรางของขลัง อ่าจริงๆแล้ว ในทางอ่าเครื่องรางของขลังเนี่ยก็คือเป็นพระ เป็นของวิเศษของดีอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ครูบาอาจารย์ พระเถระมหาเถระ ท่านได้ปลุกเสกไว้ คำว่าปลุกเสกคือได้ สวด มนต์ภาวนา เติมพลังจิตเข้าไปด้วยจิตอธิษฐาน ให้วัตถุมงคลของท่านเนี่ย คนที่นำไปใช้ไปแขวนไปบูชาไปสักการะเนี่ย ให้เจริญรุ่งเรือง ให้รอดพ้นให้พ้นปลอดภัย เดินทางปลอดภัยชีวิตเจริญรุ่งเรืองมีความสุข ด้วยศีลสมาธิปัญญา แต่ไม่ใช่ว่าเอามาแล้วเราไปคิดว่า เอามาทดลอง อ่าบางคนก็บอกว่าเอาปืนไปยิงบ้างละ บางคนก็บอกว่าเอาระเบิดไปเฟื่องบ้างละบางคนก็บอกว่าเอามีดไปฟันเอาให้ ปลาให้ นกให้อะไรกินแล้วลองฟันนกฟันปลาดูสิมันจะเข้าไหม ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับก็ไม่อยากให้เราไปทำเช่นนั้นเพราะว่ามันเป็นการ ท้าทาย เป็นการที่ถึงแม้ว่าเราจะบอกว่าเราจะขอขมาครูบาอาจารย์ก็จริงแต่ว่าอย่าลืมว่าวัตถุมงคลที่ท่านสร้างขึ้นมานั้นน่ะสร้างขึ้นมาเพื่อให้เป็นสิ่งเตือนใจ สิ่งเตือนใจให้เราระลึกนึกถึงคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณงามความดีที่เราประกอบกิจการงานที่เราประกอบกิจธุระในแต่ละวัน ด้วยคุณศีลคุณธรรมของเรานั่นแหละครับ แต่ไม่ใช่ว่าต้องการเอามาโอ้อวดไม่ใช่ต้องการเอามาที่จะมาโอ้โห เป็น อ่าเหนียวอ่ายิงไม่เข้า แทงไม่เข้ายิงไม่ออก จริงๆแล้ววัตถุประสงค์ไม่ใช่เช่นนั้นนะครับเพราะมันจะเป็นกรรมต่อคนที่กระทำเพราะมันเหมือนกับเป็นแรงอะไรฮะเป็น เป็น บูมเมอแรง มันก็สะท้อนกลับไปหาคนคนนั้น เพราะอะไรเพราะ วัตถุประสงค์มันไม่เป็นเช่นนั้น แต่มันจะดีก็ดีด้วยคุณศีลคุณธรรมนะเราอย่าไปทำกันเลยครับในฐานะที่เราเป็นคนพุทธ อ่าเป็นคนที่นับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อ่าส่วนเครื่องรางของขลัง เหรียญบูชาพ่อแม่ครูบาอาจารย์เราก็ เก็บไว้ ระลึกไว้ แขวนก็ได้ครับไม่เป็นไรถือว่าเราก็ เป็นสิทธิ์ของเราแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือให้ระลึกถึงคุณงามความดี คุณศีลคุณธรรมที่เรามีนะครับอย่าไปทดสอบอย่าไปทดลองเลยขนาดหลวงพ่อคูณนะมีคนไปสัมภาษณ์หลวงพ่อคูณว่าหลวงพ่อมีคนใช้เหรียญหลวงพ่อแล้วแขวนเหรียญหลวงพ่อแล้วขับรถเกิดอุบัติเหตุแล้วไม่เป็นโน่นเป็นนี่อะไรหลวงพ่อบอกว่าโอ้ย มันไม่ใช่หรอก แค่ขับร้อยหลวงพ่อก็หนีแล้วอ่ะนี่นะครับนี่คือคือเล่าให้พวกเราฟังนะครับว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคือที่ท่าน เสกเหรียญเสกเครื่องรางของขลังเสกเครื่องสักการะเครื่องบูชานั้นนะเพื่อเป็นสติสติเตือนใจให้เราทั้งหลายนะเป็นสติเตือนใจให้เราทั้งหลายนะครับให้ระลึกว่าเออเรามีพระอยู่ในคอนะมีของดีอยู่ในตัวนะอ่าอย่าประมาทนะเพราะฉะนั้นเขาจะบอกนะครับพวกที่เล่นไสยศาสตร์พวกเล่นอ่าสักเต็มตัวเนี่ยพวกสักลายสักอะไรมีครูมีอะไรเนี่ยเขาถึงบอกตลอดว่าคนมีครูเนี่ยหนึ่งอย่าลอง สองอย่าด่าพ่อละด่าแม่คนอื่นเขา สามอย่าดูถูกลบหลู่คุณครูบาอาจารย์เห็นไหมครับนี่นี่คือ เป็นหลักเดียวกันครับงั้นก็อยากฝากพวกเรานะเราฝากในฐานะเป็นคนพุทธในสังคมพุทธนะครับก็จะได้เตือนสติจะได้ระมัดระวังมากยิ่งขึ้นจะทำการสิ่งใดอาจจะเผลอพลั้งพลาดไปหรืออาจจะความคึกคะนองหรือความไม่รู้อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับจะได้รู้มากขึ้นครับสวัสดีครับ